การประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ของนางสาวปริศนา สุคุณพันธ์ ตำแหน่งครูผู้ช่วย กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ โรงเรียนอนุบาลศรีเชียงใหม่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคายเขต1 ประวัติด้านการศึกษา จบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยขอนแก่น คณะวิทยาศาสตร์ สาขาคณิตศาสตร์ประยุกต์ และได้ศึกษาต่อในหลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตวิชาชีพครู วิทยาลัยสันตพล จังหวัดอุดรธานี องค์ประกอบที่ 1 ด้านการปฏิบัติตน 1. ว่าด้วยเรื่องวินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้ามาปฏิบัติหน้าที่ตรงเวลา แต่งกายเรียบร้อยถูกต้องตามกาลเทศะ เป็นแบบอย่างที่ดี ปฏิบัติตามจรรยาบรรณและวินัยของข้าราชการครูอย่างเคร่งครัด มีเจตคติเชิงบวกกับประเทศชาติ ด้วยการตั้งใจอบรมสั่งสอน ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม โดยเน้น 3 สถาบันหลักคือ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ เพื่อให้นักเรียนเติบโตเป็นพลเมืองดีของชาติ 2. คุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนา คิดดี พูดดี ทำดี และปรารถนาดีต่อผู้อื่น พร้อมทั้งส่งเสริม สนับสนุน และเข้าร่วมกิจกรรมประเพณีวัฒนธรรมของท้องถิ่น 3. จรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้าพัฒนาบุคลิกภาพให้เหมาะสมกับความเป็นครู ด้วยการแต่งกายสุภาพเรียบร้อย ให้ความสำคัญต่อการเข้าร่วมกิจกรรมทางวิชาชีพอยู่เสมอ และมุ่งมั่นพัฒนาความรู้ของผู้เรียนอย่างเต็มความสามารถ ด้วยความรัก ความเมตตา เอาใจใส่ ด้วยความเสมอภาคเท่าเทียมกัน ในด้านการทำงานร่วมกับผู้อื่น ได้ยึดหลักความสามัคคี เปิดใจยอมรับความคิดเห็นของผู้อื่น เพื่อปรับปรุงพัฒนาตนเองต่อไป 4. การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ในการจัดการเรียนการสอนของข้าพเจ้า ได้นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ ในการทำโครงงานน้ำยาล้างจาน โดยใช้วัตถุดิบจากสวนมะนาวในโรงเรียน และนำผลิตภัณฑ์มาใช้ในโรงเรียน นอกจากนี้ยังมีการจัดตลาดนัดสินค้าพื้นบ้าน โดยให้นักเรียนนำผลิตผล และผลิตภัณฑ์แปรรูปจากเรือกสวนไร่นา มาจำหน่ายให้กับคณะครู ผู้ปกครองและผู้ที่สนใจ 5. จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าเข้าสอนตรงตามเวลา พร้อมทั้งสอนอย่างเต็มความสามารถ เต็มเวลา และสนับสนุนกิจกรรมทุกกิจกรรมอย่างเต็มที่ พร้อมทั้งมีการออกติดตามเยี่ยมบ้านนักเรียน เพื่อให้ความช่วยเหลือและหาทางแก้ปัญหาต่อไป นอกจากการสอนตามตารางที่ได้รับมอบหมาย ข้าพเจ้าได้จัดสรรเวลาว่าง สอนเพิ่มเติมให้กับนักเรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนต่ำ และหากิจกรรมหลากหลายทางคณิตศาสตร์ เพื่อสร้างแรงจูงใจให้กับผู้เรียน ให้มีเจตคติที่ดีต่อวิชาคณิตศาสตร์ 6. จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ข้าพเจ้ามีความภาคภูมิใจในวิชาชีพครู ตั้งแต่ก้าวแรกที่เลือกจะประกอบวิชาชีพ และมีความมุ่งมั่นตั้งใจ ที่จะพัฒนาตนเองให้เหมาะสมกับวิชาชีพ ให้เป็นที่ยอมรับของสังคม เป็นแบบอย่างที่ดีแก่ลูกศิษย์และสังคม ยกย่อง เชิดชูวิชาชีพ และตั้งใจทำงานเพื่อประโยชน์สูงสุดกับผู้เรียน องค์ประกอบที่ 2 ด้านการปฏิบัติงาน 1. การจัดการเรียนการสอน เริ่มจากการวิเคราะห์หลักสูตรแกนกลางสถานศึกษา ปี 2551 และฉบับปรับปรุง ปี 2560 เพื่อวิเคราะห์เป้าหมาย มาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัดของรายวิชาคณิตศาสตร์ จากนั้นได้จัดทำแผนการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับมาตรฐานตัวชี้วัด มีขั้นตอนการประเมินพฤติกรรม สมรรถนะ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ กำหนดกิจกรรมการเรียนรู้ สร้างสื่อให้เหมาะสมกับเนื้อหา และหลังการจัดกิจกรรมการสอนทุกครั้ง จะจัดการประเมินผลอย่างหลากหลาย และบันทึกหลังการสอนเสมอ เพื่อนำไปปรับปรุงพัฒนาผู้เรียนในการจัดการสอนครั้งต่อไป 2. การบริหารจัดการชั้นเรียน มีการจัดบรรยากาศในห้องเรียนเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาทักษะชีวิต และการดำเนินการช่วยเหลือนักเรียนโดยการเก็บข้อมูลเป็นรายบุคคล เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียนต่อไป 3. การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้ามีการพัฒนาตนเองอยู่เสมอ หาความรู้เพิ่มเติม ทั้งจากคำแนะนำจากท่านผู้อำนวยการ รวมทั้งรับฟังคำแนะนำจากคณะครู เพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาตนเอง และพัฒนาความรู้ ซึ่งจะสามารถนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับตนเองและผู้เรียน 4. การทำงานเป็นทีม หัวใจสำคัญในการทำงานของคณะครูโรงเรียนอนุบาลศรีเชียงใหม่ คือการทำงานเป็นทีม การเอื้อเฟื้อช่วยเหลือ แม้จะนอกเหนืองานที่ได้รับมอบหมายตามคำสั่ง ทั้งในและนอกสถานที่ จากการที่ข้าพเจ้าได้เข้ามาทำงานที่โรงเรียนอนุบาลศรีเชียงใหม่ ทำให้ข้าพเจ้าได้เรียนรู้การทำงานอย่างเต็มที่ และมีความทุ่มเทให้กับการทำงานทุกครั้ง ด้วยความสามัคคีและความเป็นทีมงาน ทำให้งานที่ทำสำเร็จด้วยดี และมีประสิทธิภาพ 5. กิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีโอกาสเรียนรู้งานจากฝ่ายต่างๆ โดยการมอบหมายงานจากท่านผู้อำนวยการดังต่อไปนี้ 1. รับผิดชอบสอนในรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 และชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 วิชาประวัติศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 และปีที่ 6 รวมทั้งหมด 24 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ 2. เป็นครูประจำชั้น ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 3. ครูเวรประจำวันพฤหัสบดี 4. ครูเวรอาหารกลางวันวันศุกร์ 5. เจ้าหน้าที่ดูแลระบบปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจน 6. งานสภานักเรียน 7. รับผิดชอบโครงการวันสำคัญต่างๆ 6. การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ในยุคสมัยนี้การติดต่อสื่อสารผ่านทางอินเทอร์เน็ต นับว่าเป็นสิ่งสำคัญและจำเป็นอีกช่องทางหนึ่งในยุคสมัยที่กำลังมีโรคระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ข้าพเจ้าจึงใช้ช่องทางนี้ในการติดต่อสื่อสารกับผู้ปกครอง สร้างห้องเรียนออนไลน์ เพื่อแก้ไขปัญหา แลกเปลี่ยนเรียนรู้ รวมทั้งพัฒนานักเรียนต่อไป ข้าพเจ้านางสาวปริศนา สุคุณพันธ์ ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนอนุบาลศรีเชียงใหม่ ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการที่ได้สละเวลามาร่วมรับฟัง และประเมินผลการปฏิบัติงานในครั้งนี้ ขอขอบพระคุณค่ะ
ของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ยึด มั่น